สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ หนึ่ง คัน วี ไอ พี Camry มาแล้วครับ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสาม เป็นท็อปสุดใน สองจุดศูนย์ นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เกียร์ออโต้ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ สีสวยเงางามเต็มลำนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมดูได้ตัวนี้สวยสมบูรณ์ราคา สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลย ใครเครดิตดีรอรับรถนะครับ ห้าพันเก้าร้อย โดยประมาณสำหรับการผ่อนผ่อนได้ หก ปีนะครับ ใครชอบนะครับกับทรงหรูๆกว้างขวางนั่งสบาย บอกเลยว่ารุ่นนี้ทนและอึดมากๆ และที่สำคัญคันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี ถังโดนัทระบบหัวฉีดมาให้เรียบร้อยนะครับ ขับหรูดูประหยัดมาเลยครับมาเลยครับ สนใจนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ สวยมากๆนะครับ แม็กสิบหก ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวใช้ได้สบายใจแล้วก็ขับได้ประหยัดแน่นอนครับ ซ่อมบำรุงดูแลไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากนะครับ รุ่นนี้อึดถึกทนแน่นอนนะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพนักพิงปรับไฟฟ้าและซ้ายและขวาเลยนะครับ พนักพิงปรับไฟฟ้าเบาะขึ้นสูงลงต่ำปรับไฟฟ้าซ้ายขวาเลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์หลังแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับ รถสวยสมบูรณ์ระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ ลองพิจารณาจับจองดูได้นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า รถสวยสมบูรณ์นะครับ มาชมมาเช็คมาดูรถทดลองขับนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง มีแอร์ด้านหลังนะครับ เย็นทั่วถึงเย็นสะดวกสบาย เป็นแอร์ออโต้นะครับ เลือกได้ เย็นข้างหน้าเย็นข้างหลังแยกอิสระนะครับ มาชมดูก่อนเลยนะครับ รถสวยสมบูรณ์ระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ฝากไว้พิจารณา ใครชอบนะครับ ถ้าชอบสายประหยัดขับหรูๆตัวนี้ทนมากๆนะครับ ประสบการณ์ของแอดมินใช้รุ่นนี้อยู่ประมาณ สอง ปีนะครับ ทนจริงๆครับ ผมติดแก๊ส แอล พี จี วิ่งวันหนึ่งก็ต้องมี สามร้อย โล สี่ร้อย โลนะครับ ยกตัวอย่างสุวรรณภูมิหัวหินไปกลับเลยนะครับ บอกเลยว่าทนดูแลดีๆ ใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ กับรถหรูๆทรงนี้นะครับ ใครหารถใช้งานก็ฝากไว้พิจารณานะครับ ราคา สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับมาดูรถได้นะครับ มาลองขับได้เลยครับ คัดแล้วเช็คแล้วคันนี้สวยจริงไม่จกตานะครับ ถังโดนัทนะครับ เรียบเนียนแน่นอน มาใช้มาชมดูได้นะครับ เออ มาเช็คนะครับขออภัย เอาละครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ กับรถทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย วี ไอ พี Camry สีดำเงางาม ดำดุแบบนี้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ เราไม่คัดมาตั้งแต่แรกนะครับ ถ้ามันหนักแล้วก็พลิกคว่ำมาเราไม่รับแน่นอนครับ เราคัดรถสวยเท่านั้น ฝากไว้พิจารณานะครับ กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสาม นะครับ ท็อปสุดเลย